ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบปะกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนไชยวานต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันพุธเนาะพี่น้อง วันพุธที่สองกรกฎาคมหกแปด ลาวพัฒนาออก หนึ่งศูนย์สอง สองศูนย์หก ครับเลขล่างก็ออกศูนย์ สองสองเนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนไชยวานงวดที่ผ่านมาการลุดนะพี่น้อง นี่ครับวันพุธที่สองกรกฎาคมสองห้าหกแปด ลาวพัฒนาเซียนไชยวาน บนล่างวิ่งโลดเจ็ดกับแปดพี่น้อง ครับชุดวิ่นเพิ่นกับสองสามสี่หกเจ็ดแปดนะพี่น้องเนาะ ครับสองกับมาอยู่แต่ว่าสองสองพี่น้อง หกกับมาแต่ว่าเป็นศูนย์หก นะครับ กันเบิ้ลกับเจ็ดเจ็ดแปดแปดออกสองสอง ครับ อ่ะเมื่อนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาเซียนไชยวานนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวมึงคือบ่กินมึงให้แต่กูเทใหม่อยู่นี่บ่
ครับชุดวินนะพี่น้องเด้อ แปดเก้าศูนย์ สามสี่ห้านะครับ ครับจับคู่ได้พี่น้องเด้อ แปด แปดสาม แปดสี่ แปดห้า ลักเก้าพี่น้อง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้านะครับ ครับเน้นในพี่น้องเด้อ แปดสาม แปดห้า เก้าสาม เก้าห้านะครับ ครับ เอาชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ขอให้เขาขอให้ปังๆได้เด้องวดนี้เซียนไชยวาน พี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะครับ เอาวันพุธเนาะพี่น้องเนาะโอวันศุกร์ วันศุกร์ที่สี่กรกฎาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาเซียนไชยวาน บนล่างวิ่งรูดแปดกับเก้า ครับ ชุดเต็มชุดวิ่งเป็นกับแปดเก้าศูนย์สามสี่ห้าพี่น้อง เอาแปดสามแปดสี่แปดห้าเก้าสามเก้าสี่เก้าห้านะพี่น้องเนาะ กันศูนย์สามศูนย์สี่นะครับ เอา มักตัวใดกับพิจารณามึงนะพี่น้องเด้อที่สำคัญก็ อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณในหลายๆนะครับเด้อเซียนไชยวานนะครับ ที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเขาขอให้ปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆนะพี่น้องเด้อเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม